สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาคุณลูกค้าเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ที่แปลงนี้สี่ไร่ครับมีบ้านหนึ่งหลังที่โฉนดคุดแดงนสสี่จครับแปลงนี้ขายราคายกแปลงอยู่ที่สองล้านห้าแสนครับคุณลูกค้า หลังนี้แปลงนี้ครับเป็นบ้านสวนสไตล์บ้านน็อกดาวน์ ทรงนอร์ดิกนะครับคุณลูกค้าในพื้นที่มีต้นไม้สร้างความร่มรื่นร่มเย็นให้กับแปลงของเราครับให้กับบ้านของเราอยู่เกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับตัวบ้านเป็นบ้านทรงน็อกดาวน์ยกมาติดตั้งที่นี่มาบิวที่นี่ หลังนี้เจ้าของตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่โอโซนแล้วก็เป็นธรรมชาติครับมีต้นไม้เยอะในพื้นที่บ้านโนนตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับขึ้นมาชั้นบนครับจะมีพื้นที่ชั้นลอยนะครับเทอเรสดาดฟ้านั่งชมบรรยากาศครับจิบกาแฟเครื่องดื่มฟังเสียงนกเสียงไก่ครับพื้นที่ตรงนี้จะมีไก่ป่าเยอะนะฮะมีกระรอกกระแต รวมทั้งนกหลากหลายสายพันธุ์ครับยามเช้าๆนะยามกลางวันครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดีต่อใจเลยทีเดียว แปลงนี้ครับเป็นแปลงที่ยังมีต้นไม้เหลือเยอะครับถ้าคุณผู้ชมที่ชอบธรรมชาติครับแปลงนี้แวะมาชมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนึกถึงบ้านนะครับเพราะว่าแปลงนี้เป็นบ้านนอกดาวน์แล้วก็เจ้าของไม่ได้มาอยู่นานทำให้มีการทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ แปลงนี้ขายธรรมชาติครับสำหรับตัวบ้านครับขายตามสภาพคุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังหาบ้านสวนบ้านพักครับ แวะมาดูนะเอาไปปรับปรุงรีโนเวทเอาเองได้เลยครับสำหรับเรื่องราคาครับก็เจรจาต่อรองได้โดยตรงกับทางเจ้าของบ้านเลยนะครับแปลงนี้ รูปแปลงตามโฉนดครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบริเวณที่ติดถนนด้านหลังครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ในพื้นที่ครับมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ครับ ส่วนใหญ่เป็นต้นยางนามีคอแลนมะม่วง อินทนินครับประดู่ต้นแดง มีต้นตาลด้วยนะครับแปลงนี้สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเพื่อวัยเกษียณครับแปลงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวเนื้อที่สี่ไร่ พื้นที่ร่มรื่นครับ ในแปลงของเราครับนี่ครับต้นคอแรน ต้นคอแรนป่าครับต้นนี้ มีพื้นที่ว่างครับให้ ปลูกสร้างเพิ่มเติมแล้วก็ทำฟาร์มสเตย์ได้นะพื้นที่ว่างเราอาจจะปลูกผลไม้อื่นหรือพืชผักล้มลุกหรือจะ clearing ออกปลูกทุเรียนก็ได้ครับพื้นที่ตรงนี้ ในแปลงของเราครับมีต้นไผ่นะเป็นไผ่ตรงไผ่ลวกไผ่ลวกไผ่เลี้ยงอยู่หลายกอครับพูดถึงไผ่นี่ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะถ้าลำก็เอาไปทำเป็น เฟอร์นิเจอร์เครื่องจักสานได้ครับส่วนหน่อก็เอาไปประกอบเป็นอาหารได้หลากหลายเลย นะมีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่มีบ้านนะมีเพื่อนบ้านอยู่ บริเวณนี้ครับเราวางแผนที่จะปลูกสร้างเป็นพื้นที่นั่งพักครับทำถมลูกรังไว้เรียบร้อย แต่เจ้าของเดิมเปลี่ยนแผนครับ ที่ของเราจะ slope ลงเล็กน้อยนะครับ จากหน้าบ้านยันท้ายแปลงครับ จะ slope ลง ครับตรงนี้ก็จะมีต้นแดงครับ ไม้แดง แล้วก็มีไผ่เลี้ยงครับที่เหลือไว้ให้กับคุณลูกค้าได้เก็บหน่อเก็บลำไว้ใช้ประโยชน์
แต่สวรรค์อีเหมาะสม
ล้อมรั้วทั้งหมดทั้งสี่ไร่เลยนะครับ แปลงนี้ ลวดหนามหกชั้น สูงสองเมตรนะครับ การเดินทางครับ ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ พื้นที่บ้านโนน ตำบลดงบัง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี รั้วรอบขอบชิดครับ แปลงนี้ ถ้าคุณผู้ชมที่กำลังมองหาพื้นที่ทำสวนทุเรียน แปลงนี้ต้องมาเจาะบาดาลนะครับ ซึ่งน้ำของเราจะใช้น้ำประปาหมู่บ้าน แปลงนี้น้ำไม่ท่วมครับ เป็นพื้นที่โนนที่โคกที่สูง
ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน
พื้นที่ท้ายแปลงครับ เราจะทำรั้ว ลวดหนามทำประตูทางเข้าไว้อีกหนึ่งด้านครับ ท้ายแปลงก็จะมีต้นไม้เยอะในส่วนท้ายแปลงบริเวณนี้นะสามารถเข้าออกได้ครับ ทางเป็นทางลูกรังเป็นลักษณะเป็นบายพาสหมู่บ้าน เป็นบายพาสของชุมชนครับ อนาคตน่าจะมีการเอาเข้าแผนเพื่อทำคอนกรีต นะครับ ช่วงท้ายแปลงก็จะมีต้นไม้สร้างความร่มรื่นเขียวขจี ให้กับพื้นที่ท้ายแปลงครับ ของเราได้ต้นตาลไปด้วยครับ ต้นตาลน่าจะอายุหลายร้อยปีนะ ออกลูกแล้ว ต้นตาล ตาลตะโนดครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังครับ ข้ามไปอีกหนึ่งแปลงด้านหน้าก็จะเป็นคลองสาธารณประโยชน์ ถ้าเราเคลียร์ริ่งออกทั้งหมดครับ บรรยากาศโล่งโปร่งแน่นอน อันนี้เป็นต้นอินทนิลครับ ต้นอินทนิลมีต้นมะม่วงต้นอินทนิล ประดู่ยางนา ไม้แดงนะครับ และก็ตาลตะโนดครับ
ลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาพื้นที่ที่เตรียมวัยเกษียณครับแปลงนี้เหมาะเลยมีบ้านสวนครับเป็นบ้านสวนมีบ้านแล้วครับสภาพบ้านครับคุณผู้ชมต้องมาปรับปรุงรีโนเวทเอานะฮะเนื่องจากเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่อาศัยมานานนะฮะขายตามสภาพนะครับ ตรงนี้ จะมีมะตูมครับเนี่ยลูกมะตูม มะตูมนี้จะอยู่แปลงข้างๆครับแต่ว่ากิ่งก้านโผล่มาที่แปลงของเรา
รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด
มีต้นมะขามครับ
ขอ ทบริการ
มะขามมะม่วง ต้นไม้เยอะครับเขียวขจีเลยขายธรรมชาตินะครับคุณลูกค้าครับแปลงนี้จะขายธรรมชาติถ้าคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ที่เป็นโอโซนธรรมชาติเขียวขจี แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียว
ไม่ทำให้เสียเวลา
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สี่ไร่ พื้นที่มีบ้านน็อกดาวน์ครับ บ้านน็อกดาวน์ขายตามสภาพ ในตัวบ้านครับมีสามห้องนอน
เดี๋ยวระวังนะ
หนึ่งห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพา
หนึ่งห้องโถงนะครับ
ใช่ครับ โค้งมานี่เลย
สี่ไร่เราขายอยู่ที่สองล้านห้าแสนครับคุณลูกค้าครับถ้าตรงสเปคตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ชอบธรรมชาติครับสำหรับตัวบ้านขายตามสภาพนะครับย้ำนะครับขายตามสภาพ นะเราแปลงนี้เราขายธรรมชาติที่ มีต้นไม้เยอะครับมาอยู่แล้วดีต่อใจส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่ดีต่อไป คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ธารายินดีที่พาคุณลูกค้าคุณผู้ชมเข้าชมที่ดิน บ้านที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ สำหรับวันนี้ธารากลับขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมกับขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออำนวยอวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายรุ่งเรืองครับมีลูกค้าไหลมาเทมา ประกอบกิจการทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง แค่ถึงวันฝน